ตอนที่เขาดึงก๊อซอันแรกออกมาจากแผลผมอะ คุณเอ้ย ผมบรรยายไม่ถูกเลยอะแบบ มันเป็นความเจ็บที่ ผมกล้าพูดว่าเจ็บสุดในชีวิตที่ผมเคยเจออะหมายถึงว่าตั้งแต่เด็กจนถึงทุกวันเนี่ย ไอ้ก๊อซอันแรกอันนั้นที่ถูกดึงออกจากแผลผมตรงขา เจ็บที่สุดในชีวิตผม ผมนอนตะแคงข้างซ้ายอะ เหมือนตัวเรากระตุกแล้วแบบว่า มันสั่นแบบนี้เลยนะแบบตัวแบบมันสั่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 นแล้วแบบว่า โหเราช็อกไปเลยอะแบบช็อกกับความเจ็บเลเวลนั้นอะ แล้วคราวนี้คุณหมอสนก็บอกว่า ไหวไหม สิ่งที่ผมทำนะผมตอบแกกลับไปว่า ไหวไหวครับอาจารย์คือเสียงสั่นตัวสั่นน้ำตาผมเริ่มไหล มือผมเนี่ยสองข้างเนี่ยที่ผมนอนตะแคงไปซ้ายใช่ป่ะมันก็เกาะราวเหล็กอยู่แบบเกาะเกาะเกาะไว้แล้วมันก็มือก็สั่นอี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  แต่เราคือแบบมันต้องทำอ่ะคือมันจะทำยังไงได้ยังไงมันต้องล้างแผลไม่งั้นมันก็ติดเชื้ออยู่ดี เราก็เลยเรียกว่า กัดฟันตอบแกไปอย่างนั้นแต่แกน่าจะเหมือนตัวอาจารย์สนธยาครับแกก็คือแบบคงแบบ ไอ้นี่มึงไม่รอดหรอกมึงก๊อซแรกเนี่ยมึงสั่นขนาดเนี้ยคือมันมีทั้งหมด6อันอะ อันแรกคือวิญญาณผมมันหลุดไปครึ่งตัวคุณเคยดู Doctor Strange ป่ะนั่นแหละวิญญาณผมมันบินออกจากตัวผมอะไปครึ่งหนึ่งแล้วอะ ใช่แล้ว6อันอะเหลืออีก5อันอะผมจะไปรอดได้ยังไง